สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาย้ายกระถางยิมโนด่างนะคะ ที่ รู้สึกว่ามันจะแน่นกระถางแล้วนะคะ แล้วก็ประมาณ 1 ปีแล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ วันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนกระถางกันค่ะ นี่นะคะ เริ่มจาก เอา ตัว ยิมโนเนี่ยนะคะออกมาก่อนนะคะ ก็ประคองระวังนะคะสำหรับที่สวนก็จะถ่ายแบบใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ได้ขอแค่เปลี่ยนดินค่ะพอได้ออกมาแล้วปุ๊บนะคะ ก็เตรียมกระถางที่เราต้องการนะคะ โดยรองก้นกระถางด้วย เปลือกหรือกาบมะพร้าวที่เป็นแบบหยาบนะคะ อันนี้ผ่านการแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับต้นไม้นะคะ ดังนั้นเอาดินที่เราเตรียมนะคะ ดินตรงนี้ก็จะเป็นดินที่ผสมปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีสัดส่วนของการปลูกแคคตัสนะคะ อย่างเช่นพวกดินภูเขาไฟพีชมอสนะคะ ก็ใส่ลงไปตามขนาดกำลังพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็นำต้นไม้ของเราวางนะคะยิมโนของเราวางให้อยู่ในลักษณะตรงกลาง นะคะ จากนั้นก็นำดินที่ผสมปุ๋ยแล้วก็สตาร์เกิลจีก็คือป้องกันแมลงอะค่ะนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ให้ลอยขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่าให้มันจมลงไปด้านล่างมาก เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ แล้วก็เริ่มใส่ นะคะ และสุดท้ายเลยก็อย่าลืมนะคะที่ จะต้องใส่หินโรยหน้านะคะ เพื่อป้องกันในส่วนของต้นขยับไปขยับมานะคะ ป้องกันการที่มันจะสั่นคลอน นะคะ นี่นะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็โรยหินให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการเก็บงานนะคะ ออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ปกติก็จะยังไม่รดน้ำนะคะ จะทิ้งไว้สัก 2-3 วันก่อนนะคะ ให้เขาฟื้นตัวก่อนกับ ดินใหม่สภาพแวดล้อมใหม่ นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นผลงานนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ